Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ 7 กันยายน 2022 ซีรีส์ ให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลางชีวิต วันที่ 2 รัก ไม่รัก ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีกี่ครั้งเราคิดว่าพระเจ้าทรงรักเรามากจริงๆ เมื่อได้ถามคำถามนี้กับเหล่าผู้เชื่อในพระคริสต์ ตอบที่เรามักได้ยินก็คือ ฉันไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ว่าพระเจ้าทรงรักฉันมากน้อยแค่ไหนในแต่ละวัน และถ้าจะให้พูดกันตรงๆ การเชื่อว่าพระเจ้าทรงรักฉันนั้นต้องอาศัยความพยายามมากจริงๆ ความพยายามนี้ไม่ได้เกิดจากการขาดความรู้ในเรื่องความรักพระเจ้า เราต่างรู้ว่าความรักของพระเจ้านำไปสู่การวายพระชนของพระเยซูบนไม้กางเขน แต่ความรู้นี้ไม่ได้นำเราไปสู่ความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงปรารถนาให้เราใกล้ชิดกับพระองค์ในแต่ละวันเสมอไป มันเหมือนกับเรากำลังเล่นเกมเด็ดกลีบดอกไม้ และพูดว่า รัก ไม่รักกับพระเจ้า เหมือนการหัวเราะให้กับความโง่เขลาของเราเอง แม้หวังว่ามันจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจในความรักพระเจ้าได้ ยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 1-5 เราเป็นเถาองุ่นแท้ และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษา แขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผล พระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสีย และแขนงทุกแขนงที่ออกผล พระองค์ก็ทรงลิดเพื่อให้ออกผลมากขึ้น พวกท่านได้รับการชำระให้สะอาดแล้ว ด้วยถ้อยคำที่เรากล่าวกับท่าน จงติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับพวกท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถา พวกท่านก็เช่นเดียวกัน จะเกิดผลไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ในคำสอนหลักคำสอนสุดท้ายของพระเยซู ก่อนที่พระองค์จะถูกจับและตรึงบนไม้กางเขนพระองค์ทรงสอนคำอุปมาที่เปิดเผยถึงพระทัยของพระองค์ที่มีต่อผู้ที่ติดตามและเชื่อฟังพระองค์ได้อย่างชัดเจน พระองค์ตรัสในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ว่า เราเป็นเถาองุ่นแท้ และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษา พระองค์เปรียบสาวกของพระองค์เป็นเหมือนกับแขนงต้องติดสนิทกับเถาองุ่นเพื่อจะดำรงชีวิตและเกิดดอกออกผล คำว่าติดสนิทในภาษากรีกหมายถึง รักษาไว้อย่างต่อเนื่อง หรือคงความเป็นหนึ่ง คำนี้ปรากฏขึ้น 11 ครั้งในบทนี้ ไม่ใช่การพยายาม ไม่ใช่การทำ ไม่ใช่การบรรลุเป้าหมายใดๆ แต่เป็นการติดสนิท และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ พระองค์ทรงเชื้อเชิญให้เราเข้าสู่ความสัมพันธ์กับพระองค์ คือให้เราติดสนิทอยู่กับความรักของพระองค์ ยอห์นบทที่ 15 ข้อ 9 หากที่ผ่านมาเราเป็นหนึ่งคนที่ได้พยายามจะรักพระเจ้า เราพยายามจะติดสนิทกับพระองค์ นี่คือสิ่งที่พระองค์สอนให้เราปฏิบัติ สิ่งแรกคือ รับเอาความรักอันลึกซึ้งของพระเยซูในฐานะความจริงแท้ของชีวิตในพระองค์ ความจริงก็คือ ผู้ที่ติดตามพระองค์ทุกคนล้วนถูกเชื่อมติดอย่างสนิทเข้ากับเถาองุ่นแท้ และทุกชีวิตก็ล้วนไหลมาจากพระองค์ พระเยซูทรงรักเราทุกคน และปรารถนาให้เราใกล้ชิดกับพระองค์ สิ่งที่สองคือ รับเอาความรักของพระองค์ในทุกๆวัน พระคุณและการเสียสละของพระองค์ได้ซื้อความรอดของเราไว้ และยังเป็นพระทัยของพระองค์ที่มีต่อเราในวันนี้ด้วยเช่นกัน เราไม่ได้ถูกสร้างมาให้ดำเนินชีวิต โดยปราศจากการบำรุงเลี้ยงในความรักและการให้อภัยของพระองค์ในทุกๆวัน และสิ่งสุดท้ายคือ แม้พระองค์จะทรงรักเรามากเพียงใด เราก็ยังต้องเชื่อฟังสิ่งที่พระองค์สั่งเอาไว้ ความรักของพระองค์ไม่ใช่ใบอนุญาตสำหรับการไม่เชื่อฟัง และขณะเดียวกัน ความบาปของเราก็ไม่ได้ลบล้างการให้อภัย และความรักของพระองค์แต่อย่างใด ยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 16 ถึง 17 ท่านไม่ได้เลือกเรา แต่เราเลือกพวกท่าน และแต่งตั้งท่านให้ไปเกิดผล และเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่ เพื่อว่าเมื่อใดพวกท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่าน สิ่งที่เราสั่งพวกท่านไว้ก็คือ จงรักกันและกัน สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เรารู้สึกว่ากำลังพยายามรักพระเจ้าอยู่หรือไม่ อะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เรารับเอาความรักจากพระองค์ไว้ไม่ได้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาที่รัก ขอทรงช่วยเราให้ได้เรียนรู้จักความรักอันไร้ไม่จำกัดของพระองค์ ให้เราติดสนิทในความรักของพระองค์ และรับเอาความรักของพระองค์ในทุกๆวัน เราขอดำเนินชีวิตในทุกช่วงเวลาเพื่อพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีของพระคริสต์ที่อยู่ในตัวเรา อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน